ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับในช่อง KRUGOT ISSARA นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงนะครับปัญหาที่หลายๆคนนะครับถามกันเข้ามานะครับเกี่ยวกับการบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับให้มีภาพแล้วก็มีเสียงครับ ซึ่งในคลิปที่ผมทำไปนะครับแล้วก็มีคนถามกันเข้ามาเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในการบันทึกวิดีโอหน้าจอเนาะให้มีภาพแล้วก็มีเสียงเนี่ยเป็นคลิปที่ผมทำไว้นานแล้วแหละแล้วคราวนี้ก็ผมก็ได้ตอบคำถามไปบางส่วนแล้วนะครับก็สาเหตุหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เลยอยากจะเอามาทำเป็นคลิปมาพูดให้ฟังเลยครั้งเดียวนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับซึ่งในคลิปนั้นนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูหรือว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยเขาก็สามารถเอาไปบันทึกหน้าจอได้นะครับสามารถทำได้แล้วก็เอาวิดีโอหน้าจอที่บันทึกเนี่ยไปใช้ในรูปแบบต่างๆนะครับแต่ก็จะมีบางส่วนนะครับที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับในการบันทึกวิดีโอหน้าจอเนี่ยปัญหาเหล่านั้นก็ได้แก่การบันทึกวิดีโอหน้าจอตอนโทรคอลนะครับการวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนนะครับคุยกับแฟนคุยกับพ่อกับแม่อะไรประมาณนี้นะครับหรือจะเป็นการบันทึกวิดีโอหน้าจอตอนที่เราสอนออนไลน์นะครับที่เป็นครูเนี่ยครูไปสอนออนไลน์แล้วก็อยากจะบันทึกวิดีโอหน้าจอไว้รวมไปถึงการเรียนออนไลน์นะครับเด็กๆอยากจะบันทึกวิดีโอตอนที่ครูสอนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงการเล่นเกมด้วยนะครับการบันทึกวิดีโอหน้าจอตอนเล่นเกมนั่นเองนะครับที่มีการพูดคุยกันระหว่างคนในเกมนะครับการบันทึกวิดีโอหน้าจอตอนประชุมไม่ว่าจะเป็นประชุมไลน์นะครับประชุมผ่าน Google Meet นะครับผ่านโปรแกรม Zoom อะไรพวกนี้หรือจะเป็นการประชุมต่างๆด้วยโปรแกรมอื่นนะครับก็เมื่อเราทำการบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับผ่านพวกนะครับพวกไอมือถือของเรานะครับ iPad iPhone พวกนี้พอเราทำการบันทึกวิดีโอหน้าจอเนี่ยสิ่งที่ผมพูดมาต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโทรคอลการวิดีโอคอลหรือว่าการเล่นเกมอะไรพวกนี้การประชุมพวกนี้นะครับสิ่งที่ได้คือมันไม่มีเสียงนะครับมันไม่มีเสียงมันมีแต่ภาพวิดีโอขึ้นมานะครับมันไม่มีเสียงถึงแม้ว่าเราจะเปิดไมค์แล้วก็ตามซึ่งในคลิปนั้นน่ะผมบอกถึงการทำให้เสียงเราเนี่ยเข้าไปข้างในคลิปด้วยโดยการเปิดไมค์นะครับโดยการเปิดไมค์ถึงแม้ว่าเราจะเปิดไมค์แล้วก็ตามนะครับเพราะว่าจากคลิปที่ผมได้บอกวิธีการบันทึกเสียงลงไปเนี่ยจุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายของผมเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะบอกคนที่ต้องการบันทึกหน้าจอนะครับแล้วก็บันทึกเสียงของตัวเองเนี่ยเข้าไปด้วยแล้วนำไปใช้ในการเรียนการสอนบันทึกเสียงของตัวเองนะครับพร้อมอัดวิดีโอในการสอนเนี่ยส่งให้นักเรียนดูส่งให้นักเรียนเรียนนะครับหรืออะไรจะประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในการบันทึกหน้าจอจากที่ผมพูดไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโทรคอลการเรียนออนไลน์นะครับการเล่นเกมนะครับการประชุมออนไลน์นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันมีการสนทนาหรือว่ามีเสียงสนทนาลงไปด้วยเนี่ยปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นครับซึ่งปัญหาเนี่ยนะครับเกิดจากทาง Apple เนี่ยยังไม่สามารถให้บันทึกวิดีโอนะครับที่มีเสียงลงไปเนี่ยในช่วงของการโทรคอลครับวิดีโอคอลอะไรก็ตามที่เป็นลักษณะการพูดคุยครับที่มีเสียงเกี่ยวกับการสนทนาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นกฎหมายสากลหรือเปล่านะครับหรือว่ามันเป็นอะไรเกี่ยวกับการพูดคุยการสนทนานะครับที่ ทางค่ายมือถือเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้นะครับแต่ว่าเท่าที่รู้มานะครับเสียงการสนทนาระหว่างบุคคลเนี่ยมันไม่สามารถบันทึกได้นะครับถ้าจะบันทึกได้เนี่ยจะต้องเป็นเสียงของเรากับคู่สนทนานะครับแล้วก็คู่สนทนาเนี่ยยินยอมให้บันทึกเสียงได้นะครับดังนั้นเนี่ยทาง Apple นะครับผมก็เลยคิดว่าทาง Apple เนี่ยเขาก็เลยตัดปัญหานี้ออกไปเลยนะครับตัดปัญหานี้ออกไปเลยเพราะว่าหากบันทึกเสียงระหว่างการสนทนาได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการวิดีโอคอลการโทรคอลอะไรก็แล้วแต่ในที่ผมพูดไปเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาต่อตัวบริษัท Apple เองนะครับก็คือเขาอาจจะมีส่วนร่วมในการบันทึกเสียงสนทนาของบุคคลต่างๆหรือว่าการสนทนาระหว่างบุคคลอะไรประมาณนี้นะครับคือไปเป็นส่วนหนึ่งในการบันทึกคำพูดของผู้อื่นอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะออกแนวการดักฟังครับการบันทึกเสียงพูดคุยอะไรพวกนี้มันผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถบันทึกวิดีโอในการโทรคอลในการวิดีโอคอลในการประชุมในการเล่นเกมเนี่ยให้มีเสียงได้นะครับเพราะว่าเขาจะตัดเสียงนี้ออกไปเลยนะครับก็ด้วยเหตุผลนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมอย่างที่บอกไปครับการสนทนาในเกมอย่างเงี้ยการประชุมครับการ video conference ต่างๆหากเราบันทึกหน้าจอในตอนนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นแค่วิดีโอของเรานะครับเราก็จะเห็นแค่วิดีโอของเราเราก็จะไม่ได้ยินเสียงจากวิดีโอที่เราบันทึกไว้นะครับ ซึ่งมันก็มีบางแอปนะครับที่สามารถทำได้บางแอปหรือว่าโทรศัพท์บางรุ่นนะครับแท็บเล็ตบางรุ่นที่สามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอแล้วก็มีเสียงของเราเนี่ยพูดเข้าไปด้วยในการโทรคอลในการวิดีโอคอลการประชุมการ conference ต่างๆนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่มั่นใจว่า มันเป็นแอปอะไรหรือว่า มือถือหรือแท็บเล็ตยี่ห้อไหนนะครับรุ่นไหนคือเหมือนเคยเห็นผ่านๆมาว่ามันเคยมีหรือว่ามันมีนะครับ แต่ก่อนอาจจะมีในส่วนของโทรศัพท์ iPhone เนี่ยต้องผ่านการเอาไปจิวก่อนหรือว่าเอาไปตั้งค่าใหม่เงี้ยก็จะสามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอแล้วก็ให้มีเสียงได้นะครับแต่ว่า หลังๆมาเนี่ย Apple เขาน่าจะ จัดการให้เรียบร้อยแล้วว่าไม่สามารถทำได้อะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้ครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็พอที่จะมีวิธีแก้ไขหรือว่ามันก็พอที่จะมีวิธีทำให้ สามารถบันทึกเสียงได้อยู่นะครับซึ่งผมก็จะมาพูดถึงวิธีการทำให้มันมีภาพแล้วก็มีเสียงในการวิดีโอคอลนะครับซึ่งวิธีการของเราก็คือต้องไปหามือถือมาอีกหนึ่งเครื่องครับไปหามือถือหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการบันทึกเสียงเนี่ย มาบันทึกเสียงแยกต่างหากเราจะต้องมีโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องหรือว่าเครื่องบันทึกเสียงนะครับอีกหนึ่งเครื่องครับแยกในการบันทึกเสียงในขณะที่เราโทรคอลวิดีโอคอลเล่นเกมหรือว่าการเรียนออนไลน์ต่างๆเนี่ยอย่างที่พูดไปนะครับพอเราบันทึกเสียงเสร็จหรือว่าบันทึกวิดีโอหน้าจอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำไฟล์ทั้งสองเนี่ยมารวมกันครับไฟล์ที่เป็นไฟล์ภาพวิดีโอกับไฟล์ที่เป็นไฟล์เสียงจากอุปกรณ์ที่เราบันทึกเสียงไว้นะครับซึ่งพอเราเอามารวมกันเนี่ยในการรวมกันของทั้ง2ไฟล์เนี่ยมันก็จะต้องมีอาจจะต้องมีการตัดต่อเข้าไปช่วยหรือว่าโปรแกรมที่เป็นการรวมไฟล์ของทั้ง2ไฟล์นั้นได้นะครับแล้วก็อีกวิธีนะครับก็คือเป็นการที่เราไม่ต้องใช้โทรศัพท์ไม่ต้องใช้ iPhone iPad เลยนะครับไม่ต้องใช้แท็บเล็ตเลยนะครับเป็นการใช้โน้ตบุ๊กนะครับเป็นการใช้คอมพิวเตอร์นะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ในการบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ใช้อยู่นะครับในการบันทึกวิดีโอหน้าจอในการสอนออนไลน์ในการเรียนออนไลน์ในการประชุมการโทรคอลต่างๆนะครับผมก็ใช้ โปรแกรมที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับในการบันทึกหน้าจอนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ก็คือโปรแกรม OBS นะครับ เป็นโปรแกรมที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ไปหาดูได้นะครับ ไปดูวิธีการดาวน์โหลดการตั้งค่าต่างๆ ในการบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ ผมก็ได้ทำการใช้โปรแกรมนี้มาตลอด แล้วก็อัดวิดีโอหน้าจอในการสอนนะครับ แล้วก็เอามาลง YouTube ให้นักเรียนได้เรียนกันนะครับ ในช่วงที่เราสอนเนื้อหาของเราอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เข้าไปดูเข้าไปศึกษาดูได้นะครับว่าไอ้โปรแกรม OBS เนี่ยมันทำยังไงนะครับ ซึ่งมันไม่ได้อัดแค่หน้าจออย่างเดียว มันสามารถทำการ live streaming หรือว่าทำการไลฟ์สดผ่านทาง YouTube ทาง Facebook ได้นะครับไอ้ตัวเนี้ยโปรแกรมตัวนี้นะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับปัญหาของการบันทึกหน้าจอแล้วมันไม่มีเสียงครับ มันมีแต่ภาพระหว่างการที่เราโทรคอลการเล่นเกมการวิดีโอคอลการประชุมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหากข้อมูลนะครับมันผิดพลาดประการใดหรือว่ามันไม่ตรงประเด็นในส่วนไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้ามีอะไรแนะนำหรือว่าอยากจะทราบอะไรสงสัยในส่วนไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ ในส่วนของเรื่องการอัดวีดีโอหน้าจอไอ้ส่วนของการ ละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะครับ หรือว่าความลับในการสนทนาอะไรพวกนี้ถ้าสงสัยเกี่ยวกับส่วนไหนก็คอมเมนต์ ถามกันมาได้ หรือว่าจะแนะนำอะไรผมเกี่ยวกับเนื้อหาที่ผมพูดไปก็แนะนำเพิ่มมาได้นะครับ ก็จะอาจจะเป็นประโยชน์ในส่วนคนที่เพื่อนๆที่เข้ามาฟังเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ได้นะครับครับหากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ช่องKRUGOTด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ไปแล้วลูก